ขุมทรัพย์ แป้ง อรจิรา รวยแค่ไหนขายบ้านหลังละ สองร้อย ล้าน ตัดสินใจกลับมารับละครอีกครั้งหนึ่งเพราะเบื่อ จริงๆ เล่นละครจะ ยี่สิบ ปีอยู่แล้ว เวลาได้มากองแล้วสนุก ได้เจอเพื่อน ได้เจอทีมงาน หายไปก็สามปี เหงา บวกด้วยช่วงหนึ่งอยู่แต่บ้าน เราก็รู้สึกว่ามันเฉา รู้สึกว่าการได้มากองมาเจอคนนู้นคนนี้ทำให้เราเด็กลงด้วย เพราะเราอยู่แต่บ้านเราก็ไม่คุยอะไรกับใคร ปัดสามีรวยอยู่แล้ว อยู่บ้านเลี้ยงลูกก็ได้ ไม่ได้รวยเราก็ได้หาของเรา คนคิดว่าจะหันหลังให้วงการแล้ว ไม่เอา แป้งเพราะแป้งชอบหาเงิน ที่ผ่านมาไม่มีบทที่อยากเล่น บวกกับลูกยังเล็กเลยยังไม่รับ ใช่เหมือนเลี้ยงลูกอยู่ ลูกยังเล็กแล้วก็ยังมีเรื่องไหนที่อยากเล่นอย่างนี้บทมันไม่ได้หนักมาก ไม่ได้เข้าป่า เป็นทั้งแม่เป็นทั้งภรรยามันยากมาก ต้องเอาความสุขส่วนตัวไว้หลังสุด ยากมากเลย เพราะว่าต้องเป็นแม่ด้วย เป็นภรรยาด้วย เราก็ต้องเป็นตัวเราเอง ทำสามอย่างก็คือพยายามทำทุกอย่างให้ดีในทุกๆสิ่งที่ทำ เอาจริงๆก็ไม่ง่ายเลย อย่างเช่นเรามาทำงานแล้วลูกป่วย อยากเข้าโรงพยาบาลขึ้นมา เราก็รู้สึกไม่อยากทำงานแล้ว ไปหาลูกที่โรงพยาบาลอะไรแบบนี้ สมมุติว่าลูกป่วย แฟนอยากให้ไปทำนู่นนี่ แต่เราอยากอยู่กับลูก มันก็เป็นอะไรที่หลายพาร์ท ความสุขส่วนตัวเราเอาไว้หลังสุด เราก็ทำให้ลูกให้แฟนก่อน เปิดตัวสามีเพราะอยากเป็นคนเปิดเอง และอยากช่วยโปรโมทธุรกิจเขาด้วย ในใจคือรู้สึกว่าเราเปิดเองดีกว่า ไปโผล่ตรงโน้นตรงนี้แล้ว ส่วนกระแสหลายคนเปิดหน้าลูก แต่ไม่เปิดหน้าสามี แต่เปิดแล้วก็โอเคกว่า ได้ฟรี พี อาร์ โครงการด้วย แต่เปิดไปแล้วก็ดี มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะ เหมือนเดิม เขาก็บอกว่าสนุกดีในการเป็นพ่อหมี เขาบอกว่าดีเนอะ ข่าวเรื่องโครงการเขาก็ฟรี พี อาร์ ไปเลย เขาไปเลยมองตรงนั้น เตรียมเปิดโครงการขายบ้าน ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ เริ่มต้น สองร้อย ล้าน ยังไม่ได้เริ่มขายค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มขายประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา ถามว่าหลังละ สองร้อย ล้านจริงไหม หลังละประมาณนั้นค่ะ สามีนามสกุลลีเป็นเหมือน เหมือนสามีดิวอริสรา แต่ไม่ได้เป็นญาติกัน เป็นแค่เพื่อน คือนามสกุลนี้หลายคนเขาใช้กัน หลายชาติก็จะมีนามสกุลนี้ ไต้หวันก็นามสกุลลี เกาหลีก็ลี สิงคโปร์ก็ลี มันเป็นนามสกุลที่ค่อนข้างเห็นได้เยอะ แต่เขารู้จักกันเป็นเพื่อนกันค่ะ